ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในเรื่องชีวิตของเราทุกคนนี่ มันก็ต้อง นะ อาจารย์อาตมาได้บอกว่าเอ้ยท่านมหา หิวกินง่วงนอนร้อนอาบน้ำ หิวก็กิน ง่วงก็นอนพักซะ ร้อนก็อาบน้ำมันจะได้ผ่อนคลายสบายๆชีวิตของท่านทุกท่านเหมือนกัน ถึงเวลาพักก็ควรพักคือพักผ่อน สองพักงาน เรื่องพักผ่อนนี้เป็นคนของผู้ที่ใช้ร่างกายในแต่ละวันใช้สมองเยอะ ถึงเวลาพักผ่อน ก็พักผ่อนเสีย ให้มันเต็มที่ไม่ใช่ไปผ่อนคลายด้วยการเที่ยว สถานบันเทิงเริงรมย์มันไม่ได้พัก การนอนธรรมดาธรรมดาเป็นก็รีแลกซ์นะฮะ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษกันหน่อยใช่ไหมฮะ หรือ rest แปลว่าพักพักพักซะบ้าง ก็ควรพักในแต่ละวัน อายุมากก็งีบๆซะบ้างหลังอาหารเที่ยงแล้วสักยี่สิบนาที แต่สำหรับท่านที่สูงอายุ ถึงเวลาพักก็ควรพัก แก่นักควรพักผ่อน กินหลับนอน กินหลับนอนกันเถิดหนา ความเสื่อม ของกายาและโรคา สมรุมกาย และแก่นักก็พักผ่อน เอาอะไรก็มากมายนัก กิน กินอาหารให้มันถูกสูตรถูกส่วน หลับนอน ใช่ไหม กินหลับนอนกันเถิดหนา เตือนตัวเองสิจะไปกรำอะไรหนักหนาแล้วแก่แล้วจะไปแบกภาระอะไรคนอื่น จะไปเอาอะไรมามากมายนัก ความเสื่อมของกายาและโรคามาสมกาย กายาเรามันเสื่อม ท่านที่แก่อาตมาก็เสื่อมอาตมาก็เสื่อมเสื่อมไปเยอะเชียว สายตาเสื่อมร่างกายเสื่อมสุขภาพภายในเสื่อม เพราะโรคมารุม สม เอ่อเพราะโรคเพราะโรคาสมรุมกายมันเยอะแยะไปหมดท่านนี่ความดันก็เป็นนะเนี่ยสูงด้วย น้ำในช่องท้องก็เยอะ เราก็หาเวลาพักผ่อน แล้วก็ฟังหมอเชื่อหมอ อันนี้เป็นเป็นเรื่องของ สำนึกของเราที่เราใช้ร่างกายของเรามา เมื่อใช้ร่างกายแล้ว ก็ควรจะรู้และกตัญญูต่อร่างกายที่พ่อแม่และสัตว์ทั้งหลายให้เรามา